กับดักอาชีพ ที่คุณไม่รู้ ขยันอย่างเดียวไม่พอครับ ทุกคนครับ ขยันอย่างเดียวไม่พอนะฮะต้องมีคำว่าเก่งบวกเฮงด้วยครับ เราจะรู้ได้อย่างไรครับ อันนี้หลายคนทางตันมีนะฮะวันนี้อาจารย์จะมาพูดคุยถึงเรื่องว่าอาชีพเนี่ยนะครับ ถ้าเรารู้เท่าทันนะฮะ ถ้าทำอาชีพที่ถูกนะฮะโฉลกกับตัวเรานะครับ มันก็ไปได้เร็ว แต่หลายคนพลาดตรงนี้มาก ทำอาชีพผิดฮะเช่นพ่อแม่คุณพ่อคุณแม่ขายเครื่องอะไหล่มาเราก็จะขายเครื่องอะไหล่อยู่กับเหล็กเนี่ยทั้งที่ธาตุเราเป็นธาตุไม้อ่อนๆนะฮะเราเจอเหล็กเข้าไปชีวิตก็มีแต่แย่พอตอนคุณพ่อทำธุรกิจร่ำรวยรุ่งเรืองพอมารุ่นลูกกลับแย่เป็นเพราะอะไรครับเห็นไหมฮะทุกคนครับบางทีคุณพ่อคุณแม่หรือเตี่ยเขาสมัยก่อนนะฮะหาก๋วยเตี๋ยวขายนะฮะสมัยก่อนนะในกรุงเทพแถวเยาวราชแถวอะไรเดี๋ยวนี้นะครับ รุ่นลูกมาทำก๋วยเตี๋ยวนะครับมาทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินที่คุณพ่อทำไว้ตั้งแต่สมัยที่หาบเนี่ยแล้วก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเพราะว่าดวงนะครับคุณพ่อคุณแม่มาทำคุณพ่อท่านมาจากเมืองจีนบางทีก็ไม่รู้จะทำอะไรก็หาไปก่อนทำไปก่อนนะพอมีอาชีพท่านก็เปลี่ยนแต่ที่นี้ลูกหลานก็มาสานต่อเพื่อด้วยมีอาชีพนั้นคือตำราหรือวิชาทำอาชีพนั้นๆอยู่นะครับสูตรดีๆในเรื่องทำอาหารก็ทำให้ร่ำรวยได้ฉะนั้นจึงมาพูดถึงวันนี้ว่าทุกคนครับจะรู้ได้อย่างไรเราต้องมาดูวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดหรือดวงชะตาของท่านโดยการผูกดวงจีน5แถวอาจารย์เรียนตำราดวงจีน5แถวของคนจีนมาฉะนั้นจึงดูว่าอาชีพที่ท่านทำนั้นถูกโฉลกหรือยัง ถูกโฉลกหรือยังนะฮะใช้คำนี้เลยนะครับบางทีทำโลจิสติกบางคนก็จะทำในเรื่องของขายน้ำดื่มบางคนก็จะทำเรื่องเกษตรบางคนก็ทำเกี่ยวกับเรื่องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างนี้ถูกโฉลกหรือยังจะดูอย่างไรก็ทักมาหาอาจารย์ได้อาจารย์ยินดีให้คำปรึกษานะครับส่วนหนึ่งนะครับโดยเธอบอกว่าอาจารย์ผมทำอาชีพนี้นี่นี่แล้ววันเดือนปีเกิดนี้เวลานี้ผมเกิดเวลานี้ผมทำแบบนี้ มันถูกโฉลกกับธาตุผมหรือยังผมเองจะเพียงจะบอกว่าธาตุอะไรนะฮะเช่นธาตุน้ำธาตุไฟที่มันถูกโฉลกกับคุณหรือไม่เท่านั้นเองครับหรือสินค้าที่คุณทำนั้นเป็นสินค้าย่อยมือดีกว่าหรือสินค้าที่เป็นก้อนเรียกว่าชิ้นใหญ่ๆดีกว่าอย่างนี้เป็นต้นทุกคนครับถ้าเรารู้เท่าทันดวงชะตา นะครับฟ้าลิขิตแน่นอนครับถูกต้องครับหลายคนบอกโอ้ยอาจารย์แล้วการเกิดมาเนี่ยจริงๆเราเรื่องดวงไม่เกี่ยวหรอกใช่ครับ ดวงเนี่ยเราดูได้ที่ผมดูให้เนี่ยมีนะฮะมีผลต่อทุกคนเนี่ยเพียงแค่ 20% แต่ส่วนที่เหลือนั้นใช่ครับถูกต้องคือ 80% คือตัวท่านเองครับในการต่อแต่ว่าเรามาดูสิครับว่าแต่เกิดว่าเราผิดตั้งแต่แรกคือเราไม่ดูลุยๆเลยนะฮะอาชีพก็ผิด ดวงชะตาก็ได้ไปกึ่งๆกลางๆก่อนท้อในที่สุดก็ทิ้งเมื่อทิ้งเสร็จอาชีพก็ไม่รอดจริงไหมล่ะครับอันนี้สำคัญฉะนั้นผมว่าอย่าคิดว่าเราเดินดุ่มๆโดยไม่ถามทางใครน่าจะถามก่อนดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคนครับทุกคนครับที่ผมขึ้นชื่อมาว่ากับดักอาชีพที่คุณไม่รู้ขยันอย่างเดียวไม่พอคือผมกำลังจะพูดถึงตำราดวงจีน5แถวตำราของคนจีนที่ใช้กับนักธุรกิจเขาใช้กันอย่างไรเขาวางประกอบกับดวงนะฮะแล้วก็เช่น บอกวันเดือนปีเวลาเกิดแล้วก็จะมีเมื่อสินแสเขาบวกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็จะมีเทวดาขึ้นมาอีกอันหนึ่งเทวดาจะสามารถบอกธาตุที่เราต้องการได้ว่า ธาตุและอาชีพโฉลกของเรานั้นควรค้าขายประเภทไหนดี เพื่อให้ตรงความต้องการนะครับกับดวงของท่านและก็เชิงธุรกิจ เพื่อให้ตรงกับดวงชะตาของท่านนะครับทุกคนครับเมื่อรู้ทันดวงชีวิตก็พลิกเดินทางถูกธุรกิจก็เดินหน้าเต็มกำลังทีเดียวความมั่งคั่งก็จะเกิด หลายคนพลาดนะทำแบบทั้งชีวิตก็ไม่รวยเพราะอะไรครับเพราะว่าอาชีพที่ตนทำนั้นมันไม่ถูกกับดวงชะตานั่นเองแต่ก็ทนทนทำทำไปเพราะว่ายอมพ่ายแพ้แต่ดวงชะตาเรียกว่าจำนนต่อโชคชะตา ทุกคนครับความจนไม่ใช่กรรมพันธุ์หากเรารู้เท่าทันดวงชะตาเชื่อผมเราจะนั่งดูคนอื่นรวยหรือจะรวยให้คนอื่นดูเลือกเอาเองทุกคนครับควรตรวจสอบจากสินแสที่มีความสามารถก่อนนะครับก่อนลงทุนนะฮะกันไว้ก่อนถือว่าดีที่สุดก่อนลงมือทำลดความเสี่ยงหลีกเลี่ยงความล้มเหลวในธุรกิจนั่นคือกับดักถ้าอาชีพผิดทั้งชีวิตก็ไม่รวยเชื่อผมทุกคนครับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับก็บอกแล้วนะครับว่าผมเองชื่อสินแสท่าประสงค์ก็คือทักมาหาผมได้ครับลองมาปรึกษาก่อนก็ได้จะดูหรือไม่ดูก็ไม่เป็นไรแต่ลองมาปรึกษาก่อนได้เผื่อลูกหลานจะทำธุรกิจอะไรมันจะไปรอดไหมมันจะทำดีไหมอย่างนี้ฮะก็ปรึกษากับผมได้เพราะผมเรียนตำรานี้มากว่า40กว่าปีครับ40กว่าปีนะฮะตั้งแต่อายุ20กว่าแล้วก็ผมเขียนหนังสือหลายเล่มนะครับทุกคนครับเดี๋ยวให้ดูนะครับผมเขียนหนังสือหลายเล่มนะฮะก็จำหน่ายสมัยก่อนนะฮะจำหน่ายที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของหมายเลขโทรศัพท์นะครับอันนี้ก็คือรวยด้วยสังฆทานอันนี้น่าจะคนจะเคยเห็นบ่อยที่สุดนะครับรวยด้วยสังฆทานนะฮะอันนี้พิมพ์หลายครั้งนะครับอันนี้ก็ฮวงจุ้ยฉบับเรียกว่าหมากรุกเทวดานะครับ อันนี้ตำราหาคู่ดูคนแบบจีนนะครับอันนี้ก็ฮวงจุ้ยฉบับนักบริหารนะครับมีหลายเล่มนะฮะที่ผมเขียนแล้วก็จะจำหน่าย ออกจากร้านหนังสือชั้นนำแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับเพราะผมเก็บกลับมาหมดแล้วไม่ได้ขายแล้วนะครับเก็บกลับมาหมดแล้วเพราะว่าหมดสัญญาแล้วก็ไม่ได้เขียนแล้วเพราะช่วงนี้คนจะไม่ค่อยนิยมละจะนิยมในเรื่องของดูในเรื่องของ YouTube บ้างในเรื่องของเน็ตบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ครับแต่ว่า ทุกคนครับผมเป็นห่วงหลายคนที่ให้ลูกให้หลานต้องลงทุนธุรกิจ ผมว่าถ้าจะดีลองโทรมาพูดคุยกับผมได้ก่อนนะครับหรือปรึกษาด้านฮวงจุ้ยด้วยครับว่าฮวงจุ้ยที่เราทำงานบริษัทของเรานั้นตั้งโต๊ะทำงานถูกดีถูกโฉลกหรือยังนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของการใช้โลโก้ใช้แบรนด์สีนั้นมันโอเคไหมกับธุรกิจของเราจะช่วยเติมและเสริมและก็อันที่สำคัญที่สุด หมายเลขโทรศัพท์ครับของคุณมีดีหรือยังเป็นเบอร์มังกรก็ใช่แต่เบอร์มังกรขาหักขาเป๋ปากเบี้ยวอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับต้องมังกรที่ดีตั้งแต่ตัวแรกถึงตัวสุดท้ายผมรับออกแบบเบอร์โทรศัพท์สำหรับบริษัททุกคนครับถ้าเป็นรูปแบบของบริษัทต้องจัดเบอร์โทรศัพท์นั้นต้องให้จำง่าย ฟังให้ดีนะฮะต้องจำง่ายครับอ่านแล้วต้องจำปุ๊บปั๊บต้องจำง่ายเลยแต่สำหรับถ้า เป็นนะฮะถ้าเป็นนะครับถ้าเป็นรูปแบบของเราใช้เองส่วนตัวก็ใช้เลขกลุ่มเลขมงคลนะครับให้มันตรงกับดวงชะตาเราก็ช่วยเสริมเลยทีเดียวครับนี่คือความหมายของตัวเลขนะครับฉะนั้นเราต้องวางให้ครบเลยแล้วว่ามาต้องมาให้ครบเมื่อเราจะทำธุรกิจต้องให้มันดีตั้งแต่ตอนแรกถึงตอนสุดท้ายนั่นคือเรื่องของอาชีพดวงของท่านนั้น ตั้งถูกโฉลกหรือยังทิศทางที่ทำงานของท่านตรงโฉลกกับคุณหรือไม่มันช่วยเสริมนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่ 20% ของชะตามนุษย์ก็จริงแต่ 20% นี้แหละสำคัญที่สุดครับเคยเห็นไหมครับว่าบางทีเขาพยากรณ์ข่าวมาบอกว่าฝนจะตกประมาณ 20% ของพื้นที่บางทีโดนเราเลย 20% แต่บ้านอื่นไม่โดนก็มีอย่างนี้มันจริงไหมครับฉะนั้นจึงหมายความว่าไอ้แค่ ดวงมนุษย์เนี่ยฮะเชื่อไหมครับว่ามีความหมายกับตัวเรานะฮะหรือความเกี่ยวข้องกับตัวเราเพียงแค่ 20% เองส่วนที่เหลือนั้น 80% คือตัวเราที่ลุยสู้แล้วก็มีกำลังแต่ว่าถ้าเราลุยสู้เราหยิบอาวุธผิดเดินหน้าฟันเขาแต่เขาใช้ปืนกลยิงตูมตายอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับธุรกิจนะครับมันลงทุนต้องใช้เงินทุนเยอะและกระสุนเรามีน้อยยิงบ่อยๆก็หมดเชื่อผมนะครับทุกคนครับยังไงทักมาผมชื่ออาจารย์โรจน์บ้านโรจน์เจริญหรือสินแสท่าประสงค์168วันนี้เวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่ในเทปต่อไปและอย่าลืมช่วยกดหัวใจกดแชร์มีอะไรทักลิงก์กดมาด้านล่างนี้พูดคุยกันวันนี้สวัสดีครับ